สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาทัวร์นะคะ ชมทะเลกันค่ะ รับรองว่าใหม่พี่น้อง รับรองว่าใหม่ รับรองว่าใหม่ เอ้า คนก็สิหงอยๆเด้อพี่น้อง <laughs> คนก็ยังหงอยๆๆนิดนึงพี่น้องเด้อ 95 องศาเลยค่ะ
Careful, don't get in the lady's way.
Oh, that's fine, hun. That's fine. Yeah, that's fine.
You don't want no pictures of us.
<laughs> พาไปเดินรอบๆ พาไปเดินรอบๆค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะท่านผู้ชม ตรงนี้เขาจะเป็นต้องจองนะคะน้องแป้งบอกว่าเป็นพันนะคะเนี่ย1,200สำหรับคนที่จะเอาเปนอนแบบนี้นะคะ1,200ค่ะท่านผู้ชม1,200มันเขาจะคงจะบวกกับไอ้นั่นด้วย บวกอะไรอะดื่มด้วยประมาณนี้สำหรับคนที่ชอบดื่มนะคะพี่น้องโอ๊ยปีนขึ้นมาได้พี่น้องโอเคนะตรงนั้นนะเกาะนั้นถ้าให้เดานะท่านผู้ชมเนาะอาจจะเป็นเกาะอีก company หนึ่งพี่น้องบริษัทหนึ่งบริษัทเรือแต่ละบริษัทเรือน่ะเขาจะมีเกาะส่วนตัวของตัวเองนะคะเขาจะไม่มาจอดปนกันนะคะท่านผู้ชมอันนี้บริษัทของเราจะมีสองลำค่ะวันนี้ของเราจะเป็นลำใหญ่ค่ะฝั่งทางโน้นนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน อากาศดีค่ะสำหรับคนไหนที่อยากมาชมไปมาเที่ยวนะคะ ไม่น่ากลัวหรอกค่ะไม่น่ากลัว ล่องเรือไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะพี่น้องเด้อ <laughs> สิบอกไทยแกมเล่าจะหน่อยพี่น้อง อย่าว่ากันคันว่ากันหักแขวเด้อ อุตส่าห์มาไกลแล้วได้มาเห็นให้เบิ่งเนี่ย เราพาทัวร์กันนะคะ ตรงนี้เขาจะเปลี่ยนพวก สำหรับคนไหนที่จะดำน้ำดูปะการังนะคะต้องมาตรงนี้ค่ะ แต่ส่วนมากจะเต็มหมดแล้วนะคะเพราะว่า ก็ต้องจองก่อนที่จะมา เพราะคนเยอะมาก มาเดินดูทางนี้ก่อนนะคะ จะพาเดินดูทางนี้ก่อนค่ะ ค่ะ That's okay. I'm good. I'm good. ลูกหาแม่ไม่เห็นเรียกแม่ ตรงนี้จะตรงเป็นที่ขายของนะคะท่านผู้ชมโอ้เป็นซุ้มเป็นซุ้มค่ะ คิดถึงบ้านเราจัง
มันอยู่แค่นี้เองเนี่ยเห็นไหม ไอ้ที่ดูดำน้ำแบบไม่ลึก
ถึงบ้านเราจังเฮ้ยกระโปรงกระเป๋าด้วย มีทุกอย่างเลยท่านผู้ชม <laughs> ว่ามีทุกอย่างเลยท่านผู้ชม
มีทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียว เราไม่มีตังค์
<laughs> ยกเว้นอย่างเดียวไม่มีตังค์โอ้ยเท่าแก่เนื้อมาเอง
เหนือ
เท่าแก่เนื้อมาเองไม่มีได้ยังไงคะคุณผู้ชม เดี๋ยวแม่ตามไปนะแม่เห็นพวกเธออยู่นะ สวยงามทุกคน เดี๋ยวลูกหายท่านผู้ชม เกาะใหญ่
Oh my God, they're everywhere. I thought it would just be.
ก็จะมีพายเรือด้วยนะคะท่านผู้ชม พายเรือนี่ก็ต้องจอง โอ้ยอากาศดีจังตรงเนี้ย เออตรงนี้อากาศดี อากาศดีมากมันจะลงน้ำนะคะ วันนี้ Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang จะลงน้ำค่ะมันร้อน Mass Station เรียกว่าอะไรอะ เป็นเปเหรอ เปให้อันนี้ สวยงามแล้วก็ใหญ่ค่ะ อากาศดีด้วย โอ้ยมีผู้หญิงนอนด้วยท่านผู้ชม เห็นไหม แพม ละ เหมือนแม่เลยนอนอยู่นะ <laughs> พุงนะ <laughs> เหมือนแม่เลย <laughs> เหมือนแม่ตอนนี้เลย <laughs> เอ้ย นอนเห็นขี้โผอ้วนส่วนให้คนนี้ยังไหว <laughs> ขี้โผเป็นขี้โผน้องเป็นน้องเลยท่านผู้ชม <laughs> Oh my god เหมือนแม่เลยค่ะ โอ้โห ลูกหายอ่ะ ลูกหายไปไหน <laughs> ลูกที่ฉันหายท่านผู้ชม หาลูกกัน โอ้แล้วก็จะมีสกูตเตอร์ผู้ที่เขาชอบขี่สกูตเตอร์นะคะท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นบาร์ดื่มค่ะ โอ้ย หายหรอพวกเรา เป็นที่นั่งดื่มนะคะ ร่มลมตกเราก็จะมาดื่มกัน สวยงามมาก ไปตรงนี้บ้าง ลูกมองหาแม่แล้วว่าแม่หายไปไหน แม่ก็จะไป ถ่ายรูปสวยๆของไอ้ เขาพายเรือคายักกันค่ะท่านผู้ชม ไปดูกันว่าเป็นยังไง กิจกรรมเยอะแยะค่ะ มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะแต่ทุกอย่างต้องเสียเงินนะคะ เงินไม่รวมถึง สวยงามค่ะเหมือนบ้านเราสะอาดสะอ้าน ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นห้องพิเศษนะคะ แล้วก็ไปหาลูกกันเดี๋ยวลูกหาย ลูกถามหาแล้วกัน คุณแม่หายไปไหนโอ้ยอากาศเย็นดีจัง
No, I should have one more. One.